เห็นแล้วตะลึง Revo Minorchange 2021 ลุ้นหน้าตาแบบนี้ล้ำสมัยมากๆ ในปัจจุบัน Toyota Hilux Revo ก็สามารถทำยอดขายได้ง่ายขึ้น เมื่อ Toyota ตัดสินใจเปลี่ยนดีไซน์กระจังหน้าใหม่เมื่อ 2-3 ปีก่อน แต่ Toyota ก็ยังคงเก็บความลับขั้นสุดยอดเอาไว้ต่อ นั่นก็คือ Hilux Revo Big Minorchange ที่มีการเปลี่ยนดีไซน์กระจังหน้าขนาดหนัก จนแอดมินก็แปลกใจไม่น้อยเลย และนี่ก็คือภาพหลุดของ Toyota Hilux Revo Minorchange ที่มีการยกระดับดีไซน์ที่มีความเปลี่ยนแปลงไปอีกขั้น จากเดิมกระจังหน้ารุ่นปัจจุบันว่าดูดีแล้วนะครับ ตัวใหม่ดูดีขึ้นอีกระดับไปเลย แต่ต้องยอมรับว่าองค์ประกอบดีไซน์ใบหน้าโดยรวมจะไม่แตกต่างจาก Revo รุ่นปัจจุบันมากนัก เพราะยังใช้ทรงไฟหน้าและทรงกระจังหน้าคางหมูหกเหลี่ยมที่ดูคล้ายเดิมมาก แต่เมื่อส่องไปยังรายละเอียดจะพบว่าไม่มีอะไรเหมือนกับของเดิมเลย เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงโคมไฟหน้า ที่มีให้เลือกทั้งแบบ Bi LED ที่มีไฟ Daytime Running Light ที่ดูเท่มากๆ และหลอดมาตรฐานที่มีขนาดเล็กลง เปลี่ยนแปลงรายละเอียดช่องดักลมกระจังหน้าใหม่ที่ดูทันสมัยขึ้น มีการพ่นสีดำ ถ้าเป็นรุ่นที่มีไฮไลท์หน่อยก็คือจะเป็นสีดำเมทัลลิกครับ เปลี่ยนดีไซน์กันชนหน้าแบบใหม่ล่าสุดที่ดูเรียบง่ายและก็ลงตัวมากยิ่งขึ้น พร้อมกับเปลี่ยนลายล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว และ 17 นิ้วขึ้นแต่ละรุ่นครับ ส่วนไฟท้ายเป็นแบบ LED แบบใหม่ ในส่วนที่เป็น LED จะเป็นไฟเบรก ไฟส่องสว่าง และไฟถอยหลัง ส่วนไฟเลี้ยวเป็นแบบหลอดธรรมดาครับ นอกจากนี้ในตลาดต่างประเทศและรวมถึงเมืองไทย จะติดตั้งระบบความปลอดภัยที่เรียกว่า Toyota Safety Sense อย่างเช่น ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และภายในห้องโดยสารมีการพัฒนาระบบเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto สำหรับข้อมูลเบื้องต้น การปรับโฉมของ Toyota Hilux Revo Big Minorchange ในไทยมีดังต่อไปนี้ สำหรับเครื่องยนต์นั้น มีการเปลี่ยนแปลงกำลังม้าของดีเซล 2.8 ลิตร ในรุ่น Prerunner และรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ จาก 130 กิโลวัตต์ หรือ 174 แรงม้าเป็น 150 กิโลวัตต์ 201 แรงม้า ว้าวเลยแหละ ส่วนแบบเกียร์อัตโนมัติจะมีการปรับแรงบิดจากเดิม 450 นิวตันเมตร เป็น 500 นิวตันเมตร ส่วนเกียร์ธรรมดา แรงบิด 420 นิวตันเมตร เช่นเคย มีการปรับปรุงระบบช่วงล่างใหม่ ปรับการทำงานของโช้คอัพ เพิ่มการดูดซับแรงกระแทก ลดจำนวนแผ่นแหนบจาก 5 ชั้น เป็น 3 ชั้น เพิ่มระยะห่างของจุดสัมผัสแหนบหลัก และแหนบเสริม ทำให้การขับขี่นั้นนุ่มนวลขึ้น มีการเปลี่ยนวัสดุแหนบใหม่ ทั้งหมดนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงเฉพาะ Smart Cab Prerunner Double Cab และแบบขับเคลื่อน4ล้อ หากใครที่ยังบอกว่า Revo Minorchange ขับแล้วไม่ปลอดภัย มาคราวนี้ Toyota จัดเต็มเลยครับ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense อาทิ ระบบความปลอดภัยก่อนการชน ระบบเรดาร์ Cruise Control ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน พร้อมหน่วงพวงมาลัยกลับอัตโนมัติ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ